ขอบคุณของขวัญครบรอบ ยี่สิบห้า ปีจาก อี เอ นะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรินเดเระจังนะคะ เนื่องในโอกาสที่ The Sims สี่ ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะคะ ก็ได้กลับมาวางจำหน่าย The Sims หนึ่ง แล้วก็ The Sims สอง อีกครั้งหนึ่ง แล้ววันนี้นะคะ พี่รินก็จะมาเล่น The Sims สี่ เป็นอีเวนต์หวนระลึกอดีต เราจะได้เจอกับตัวซิมใน The Sims สาม ด้วย ซึ่งเป็นซิมที่เป็นนักท่องกาลเวลาจากภาคอนาคตนะคะ มีใครจำได้ไหมช่วงที่พี่รินเล่นภาคของน้องโอล่านะคะ Into the Future ก็ได้เจอกับเอมิดแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้คือเอมิดกลับมาในซิมสี่แล้วทุกคนเห็นไหม อันนี้เพชรซิมสามใช่ไหมเนี่ย โอเค อันนี้เป็นอีเวนท์ที่จำกัดเวลานะคะ ซึ่งมีให้เล่น สี่ สัปดาห์เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูของรางวัลก่อนดีกว่า ของรางวัลเนี่ย อันนี้เป็นชุดโทรศัพท์ใน The Sims หนึ่ง <laughs> จำได้เลย โอเค มีอะไรอีก ห้าร้อย Simoleon โอเค อันนี้เป็นรองเท้าของเอมิดนะคะ เป็นรองเท้าของนักเดินทางข้ามเวลา แล้วก็อันนี้เป็นกล่องนมซิมที่หายไป อันนี้มาจากซิมสองนะคะ ก็เป็นของตกแต่ง แล้วก็อันนี้เป็นพื้นไม้ปาเก้นะคะ แล้วก็ได้ <laughs> ได้คะแนนปณิธานด้วยเหรอ ความพึงพอใจ ยี่สิบห้า คะแนนนะคะ โอเค อันนี้เป็นแว่นกันแดดของเอมิดนะคะ หลังจากที่ทุ่มเทมาหลายปี เอมิดก็พัฒนาแว่นกันแดดขึ้นมา แล้วก็ได้กล่องนมซิมที่หายไปนะคะ อันนี้จาก My Sim หรือเปล่า โอเค มีอะไรอีก ก็จะเป็นเก้าอี้โซฟานะคะ ชุดเป่าลมใน The Sims หนึ่ง แล้วก็มีรางวัลอีกเยอะแยะเลยนะคะ ต้องรอเล่นแต่ละสัปดาห์เนาะ แต่ว่าที่พี่ลินแบบว่าอยากได้มากที่สุดเลยคืออันนี้ทุกคน เค้กวันเกิด คือถ้าใครเคยเล่นในซิมหนึ่งตอนเราจัดปาร์ตี้ก็จะมีแบบว่านักเต้นระบำใช่ไหม แต่ในซิมสี่เนี่ย เราสามารถแบบว่าปักเทียนแล้วก็เป่าเค้กวันเกิดได้ แล้วก็เข้าไปอยู่ข้างในเค้กแล้วก็แบบมาเซอร์ไพรส์ได้ที่สำคัญเค้กเนี่ยกินได้ด้วยนะ โห เลี้ยงทั้งหมู่บ้านเลยอะมาเล่นครัวเรือนของเบบี้นะคะ เผื่อใครยังไม่รู้จัก ช่วงนี้พี่ลิงก็ live stream อยู่นะคะ แบบมีลูกหนึ่งร้อยคนซีซั่นสอง ผู้มาเยือนแปลกหน้า แสงวาบอันเจิดจ้าและเสียงกึกก้องดังไปทั่วเมือง คุ้นๆไหมนึกถึงเครื่องที่แบบเดินทางไปอนาคตเลยอะจุดประกายความอยากรู้อยากเห็นและข่าวลือต่างๆ ร่างลึกลับปรากฏขึ้น ทั้งคุ้นเคยและแตกต่างอย่างน่าทึ่งผู้มาเยือนปริศนาคนนี้อาจเชื่อมโยงกับความวุ่นวายนี้หรือไม่ ให้ไขปริศนาใน quest ผู้มาเยือนแปลกหน้านะคะ โอเค ซึ่งเขาให้เราเนี่ยเปิดข่าวดู สิบห้า นาทีนะคะ ใช่ข่าววันนี้หรือเปล่า ตอนนี้เราพบสิ่งแปลกประหลาดในเมือง เอ้า แล้วก็ประท้วงกันเดี๋ยวนะ เราใช่อันที่ถูกต้องหรือเปล่าเนี่ย โอเค ถูกนะคะ รายงานข่าวท้องถิ่น เรากำลังได้รับรายงานเรื่องนักเดินทางข้ามกาลเวลาที่อาจจะอยู่ในเมือง ตัวตนที่มาและจุดประสงค์ของพวกเขายังไม่ได้รับการยืนยัน อย่างไรก็ตาม ซิมหลายคนสังเกตเห็นผมสีฟ้าที่โดดเด่นของผู้มาใหม่ ซึ่งพวกเขาเชื่อว่าเป็นเอมิดโอเค ต่อไปนะคะ ให้เราตรวจสอบโปรไฟล์ของเอมิดนะคะ โอเค เดี๋ยวดูซิให้ลูกๆมาช่วยกันหาไขข้อสงสัย เรียบร้อย โปรไฟล์มีเดียของเอมิดเนี่ย รักวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี เชื่อในการเดินทางข้ามเวลาและมีผมสีฟ้า โอเค ต่อไปให้เราไปถามซิมคนอื่นเรื่องของเอมิดนะคะ ทำไมเบบี้แบบถามไม่ได้อะหาไม่เจอ เดี๋ยวลองให้ลูกคนอื่นมา นี่ไง โอเค มาถามเรื่องเอมิดนะคะ พี่โรสรู้เรื่องเอมิดหรือเปล่า
Escanor!
หนูกำลังหาข้อมูลของเขาอยู่เลยอะ ไม่นะ ไม่เห็นใครแบบนั้นเลย ลองไปที่สวนสาธารณะสิ โอ้เอาคุยเรื่องอะไรกัน โอเค เดี๋ยวเราลองมาถามเด็กในบ้านนะคะ สรุปว่าคือให้เบบี้ถามไม่ได้ คือทำไมต้อง ต้องให้เล่นซิมลูกใช่ไหมกะจะเล่นเอาซิมคุณแม่นะคะ โอเคกดอีกรอบหนึ่งได้ไหม
Today! Today!
โอ้จะให้ถามไหมเนี่ย ตอบเหมือนกันเลย โอเค ถามคืน ถามคืน อ่ะอ่ะถาม ได้ไหมเนี่ย ถามเรื่องเอมิดอยากรู้เรื่องเอมิดเหรอ จริงๆ ฉันก็ได้ข่าวนี้ที่โรงเรียนเหมือนกันนะ
Sula Noosh.
แต่ว่าเอมิดน่ะเหรอ
D.
ไม่รู้เลย <laughs> ฉันรู้จักสคริปคนนึงเมื่อก่อน สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขานะ ฮะ
Arvo.
คืออะไรอะ่ะ ต่อไปให้เราเนี่ยเดินทางไปยังสวนสาธารณะแมกโนเลียนะคะ โอเค ดูเหมือนว่าเอมิดเนี่ยจะอยู่ที่นี่จริงๆ
Respadrobo. <laughs> Shunik.
โดยมีการรายงานการพบเห็นที่ชี้ไปที่สวนสาธารณะแมกโนเลียบลอสซัมไปที่วิลโลครีกนะคะ
Washinoi. Poishazzle. Zimsabor.
เมืองแรกสุดเลย แล้วก็ไปที่สวนดอกแมกโนเลีย แล้วคือมาเล่นหมากรุกกันท่ามกลางฝนตก ในที่สุดเราก็เจอเอมิดแล้วนะคะโอ้ต่างจากภาค The Sims สามไหมเขาบอกว่า เฮ้ยเบบี้ยินดีที่รู้จักนะ ใช่แล้วผมเนี่ยคือเอมิดลีลวัฒน์ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีและนักเดินทางข้ามกาลเวลาผู้ยิ่งใหญ่
Hannah
ผมกระโดดไปมาในเวลาด้วยความลึกลับนิดหน่อย
Barobi. Spino.
แล้วผมก็ค่อนข้างติดอยู่
Shani Bazoo.
ฮะ
Woo!
คุณสังเกตเห็นสิ่งของที่หายไปอย่างไม่มีเหตุผลแถวนี้บ้างไหม
Uh, Rainy. Oh, Wumper.
ผมพยายามคิดว่าเกิดอะไรขึ้น เขาให้เราหาอะไรคะ เหมือนว่าให้เราเนี่ยถามเอมิดนะคะ เรื่องสิ่งของที่หายไป โอเคงั้นก็เดี๋ยวช่วยกันละกันนะ เหมือนกับว่าให้เราเนี่ยไปถามซิมคนอื่นๆนะคะ เอาแล้วคือยังไง โอเค
Schmejol Clint.
ถาม
Come.
feel แบบถามกันไปถามกันมาเหรอคะ แม่คะ แม่เห็นของที่หายไปไหม
Sugaru.
ของเอมิดอะ
Ah!
เดี๋ยวนะ
Sule.
คือแบบบี้ก็กำลังหาของนั้นอยู่เหมือนกัน
Shishere.
ถามแบบบี้ละกัน
Bopsuga.
โอเค เอ่อมีเพลงเก่าเพลงหนึ่งที่มัน
Oh. Uh-huh.
เอ่อ อะไรเนี่ย
Lumish.
โอเค
Yeah, number
พี่ถั่วรู้เรื่อง
Markle Shaga.
เอ่อของ
<laughs>
ที่หายไปไหม
Sila.
จะรู้ได้ไงเนี่ย ก็นั่งคุยกันตรงนี้ อ้าว เดี๋ยวนะ ฉันไม่สังเกตว่ามีอะไรหายไปเลยนะ ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนะ ขอโทษด้วย แต่ว่า quest เสร็จสมบูรณ์นะคะ การปรากฏตัวของเอมิดูเหมือนจะดึงคุณเข้าไปในความลึกลับของสิ่งของที่หายไปจากอดีต และเป็นที่ชัดเจนว่าซิมคนอื่นๆเนี่ย ก็สังเกตเห็นการหายตัวไปที่คล้ายกับในปัจจุบัน quest แรกเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว
Snort.
โอเค กดรับไปก่อนนะคะนี่ แล้วก็เดี๋ยวมีเบาะแสที่หายไปอีกนะคะ เมื่อความลึกลับของสิ่งของที่หายไปลึกซึ้งขึ้น ซิมของคุณก็ยังค้นหาคำตอบต่อไป เมื่อมีสิ่งของหายไปแต่ละชิ้น ความกังวลของพวกเขาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อะไรกันนะที่เกิดขึ้นจริงๆ ให้ทำ quest อันนี้ โอเค เล่นเกมนะคะ มา ไปที่อาสรานุกรมซิมเมอร์นะคะ
Uh-huh.
โอเค ก็คือจอหนึ่งเล่นเกม อีกจอหนึ่งก็คือกำลังค้นคว้า <laughs> นี่คือชีวิตจริงใช่ไหม โอเค ขณะกำลังอ่านสารานุกรมซิมเมอร์ ความสนใจของคุณถูกดึงดูดด้วยซิมที่แต่งตัวแปลกๆ ฮะ สิ ซิมที่แต่งตัวแปลกๆกำลังฝัง time capsule อยู่ มันดูเหมือนจะเรืองแสงในลักษณะที่ไม่คุ้นเคย และความรู้สึกแปลกๆก็เข้ามาครอบงำคุณ ราวกับว่า time capsule นั้นอาจจะยังมีอยู่ ให้ค้นหา time capsule เหรอคะ ให้ไปสำรวจพื้นที่ต่างๆ เช่นสวนสาธารณะนะคะ แล้วก็มองหาก้อนหินที่มีคริสตัลนะคะ หรือว่ากองดิน เราเลือกค้นหา ทุกคนค่ะ เราเจอแล้ว ขุดหา time capsule พิเศษกัน ก็หาพวกกองดินหรือว่าที่เป็นแบบว่ากองคริสตัลนะคะ ก็คือทุกสวนสาธารณะจะมีนะคะ อันนี้ในเมืองภาคเลิฟสตั๊กนะ ก่อนจะหาเจอ เราให้น้องอัญมณีมาขุดเลยนะคะ เอ้า เสร็จแล้วเหรอ
Upate!
เดี๋ยวนะ
<laughs> Deroy!
ค้นพบ time capsule แล้ว
Emo!
<laughs> ยังไม่ทันได้ขุดเลย
<laughs>
เจอแล้วเหรอ เป็นอันนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดออกมา ให้อ่าน I I O U เหรอคะ อันนี้เหรอ โอเค อ่ะฮะ เดี๋ยวนะ time capsule ว่างเปล่า ยกเว้นของชิ้นเดียวที่บันทึกก็คือมีอ่า I O U ที่บันทึกไว้ ถ้าคุณกำลังอ่านสิ่งนี้ ฉันไม่มีเวลาอธิบายทุกอย่าง บอกง่ายๆเลยว่าตอนนี้ฉันขอยืมอะไรบางอย่างไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ เอาอะไรไปอ่ะ ให้ไปรายงานกลับไปยังเอมิดนะคะ โอเค ก็สามารถเจอเขาที่สวนสาธารณะที่เดิมได้นะคะ หรือว่าเปิดเอาโหมดโซเชียลนะ เดี๋ยวนะ คือเราก็โทรให้เขามาที่บ้านเลยนะคะ โอเค คือใครก็สามารถรายงานได้มาค่ะ เดี๋ยวเรามารายงานเรื่อง Time Capsule กันนะ ให้น้องมารายงานความคืบหน้า เอ้า เดี๋ยวนะ
Arogaba.
เออ <laughs> หนูอยู่นี่ค่ะ แล้วทำไมเขาเดินคอตกอย่างเงี้ย ฉันเศร้ามากเลย เออเออ
Weibo.
ว่าแต่ฉันเจอข้อความที่เขียนเอาไว้แล้วนะคะ <laughs> เจอเหรอ เหมือนว่าอีกคนจะเจอ โอเค ต่อไปเขา
Dimbo.
ใช่ ฉันเข้าใจแล้ว ตอนนี้เนี่ย มันเริ่มเข้าเขาแล้วล่ะ มีโจรขโมยสิ่งของที่หายไป
So,
แต่ทำไม
Herbe.
แล้วใคร
Got
อดสงสัยไม่ได้เลยว่าโจรเดินทางข้ามกาลเวลานั้นอยู่ที่นี่
Venus.
Chi.
คือนอกจากมีนักท่องกาลเวลายังมีโจรเหรอคะ
Palachaba.
เขาให้เราเนี่ยไปกล่าวหาซิมสักสามซิมว่าเป็นนักเดินทางข้ามกาลเวลา
Nebo.
อ้าว ได้เหรอ แล้วถ้าเรากล่าวหาคนที่บ้านได้ไหม โอ๊ย กล่าวหาก็ได้ โอ้โห เป็น quest ที่ง่ายเลย ถ้าเกิดว่าซิมที่บ้านที่หลายคนไม่จำเป็นต้องแบบไปถามคนอื่นเลย ถามแค่คนในครอบครัว
Sona. Well, no.
ขโมยไปใช่ไหม
But
ขโมยอะไรไม่ได้ขโมย
so
อย่ามาใส่ร้ายนะ
Kira.
ฉันก็กำลังหาโจรอยู่เหมือนกัน อ้าว เดี๋ยว
Wanji.
คือเหมือนว่า
Okana.
อ๋อ จะต้องใช่ด้วยนะ
Rocher.
แต่ว่าคนในบ้านเราจะขโมยไปเหรอ งั้นเราก็ต้องไปที่สวนนะคะ โอเค เราเห็นบัมบี้มาเดินอะไรแถวนี้ ว่าไงมีอะไร
Kira.
อ๋อ
Orb.
พี่บัมบี้ใช่ไหมขโมยของไปถูกไหม
Open.
ขโมยอะไร เดี๋ยวนะ แต่ก็สำเร็จหนึ่งทับสามนะ เหมือนไปกล่าวหา
Sikafus,
แล้วก็รอลุ้นว่าเป็นใครอย่างนั้นเหรอ
Winifred, Septa.
โอเค เราเจอน้องบันนี่นะคะ ซึ่งกำลังถ่ายรูปอะไรอยู่ สงสัยอ่ะ
Aha.
พี่บันนี่คะ ว่าไง
Sawota Beanie.
เอ่อ พี่ได้ขโมยอะไรไปหรือเปล่าฮึจะมากล่าวหาเป็นขโมยเหรอ
Barpasa Kapo. Mika Dana. Open Yubanabe. Yes.
ฉันน่ะอยากเดินทางข้ามกาลเวลาได้นะ
Ona. Shibula
แน่นอนว่าคุณต้องกังวลเรื่องการกลับเข้าไปใหม่
Yeni Phoebe. Step.
เอ๊ะ
Reese.
มากดกันเอง
Jessene
เผื่อว่าขึ้นอีกรอบหนึ่งนะ
Orb.
อาจจะขึ้นนะ อุ้ยนับด้วย โอเค เป็นไปได้ด้วยเหรอ คิดว่าคุณอ่านเรื่องของเวลมากเกินไปแล้วนะ
Tonight.
<laughs> นั่นสิ คือซิมที่ถูกกล่าวหาก็คืองงอะ่ะ
Oibo.
ไม่สำเร็จ การกล่าวหาซิมคนอื่นๆของคุณอย่างไร้เหตุผลอาจทำให้เรื่องซับซ้อนขึ้น
Grineth. Yanawa. Wadida.
อาจเป็นการดีที่สุดที่จะสงบสติอารมณ์และไต่ตองเรื่องนี้
Yabel Glacier Damsey.
ให้เราไป ไต่ตองเรื่องการเดินทางข้ามเวลาเหรอคะ
Blah, blah, blah. Blah, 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 blah.
ไปหาฝักบัว แล้วก็เลือกไต่ตอง โอเค ก็คือให้ไปอาบน้ำว่างั้น
Adore me. Ah.
โห แล้วห้องน้ำคือ เดี๋ยวนะ
Apolini sweat.
นอกจากฝักบัวก็คือส้วมก็ได้เหรอ
Ubine. Apina.
โอเค เรามาไต่ตองโดยการฉี่นะคะ นับเหรอ อ้าว นับจริงด้วย ไม่ว่าจะฉี่หรือว่าอาบน้ำก็นับนะคะ สัญชาตญาณนำไปสู่การค้นพบ time capsule และบันทึกที่อยู่ข้างใน เอมิเชื่อว่าสิ่งของที่หายไปเป็นเพราะโจรเดินทางข้ามเวลา ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจมากมาย โอเค เดี๋ยวจะไม่ จะไม่ทำความสะอาดหรอ โอเค กดรับรางวัลนะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับสัปดาห์แรกนะคะสำหรับพวกสิ่งของที่ได้นะคะ ให้เข้าไปดูที่รางวัลกิจกรรมตรงนี้นะ ก็จะมีของนี่อันนี้โซฟาเมื่อกี้ก็คือสีเขียว โอเค มีสีฟ้านะคะ นี่ อุ้ยน่ารักอ่ะ โอเค เราจะเลือกเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกนะ อ่า ได้โทรศัพท์มานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าของตกแต่งเนาะ เอามาตกแต่งบ้านนะคะ เป็นโทรศัพท์แล้วก็แบบติดอ่าผนังด้วย เดี๋ยวอันนี้เราเลือกสีน่ารักสีฟ้า แบบติดผนังก็มีหลายสีเหมือนกันนะ เฮ้ย มีสีชมพูสีขาวด้วย โห เป็นโทรศัพท์แบบย้อนยุคเลย แล้วก็ได้พวกกล่องนมนะคะ อันนี้กล่องนมก็จะมีคอลเลกชันแต่ละสัปดาห์เนาะ นั่งเงียบเลย ก็จะมีแว่นแล้วก็รองเท้านะคะ แล้วก็มีพื้นใหม่ด้วย ก็สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวจบคลิปกันไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รอติดตามอีเวนต์แต่ละสัปดาห์เลยนะ มีสี่สัปดาห์นะทุกคน ไปละค่ะ บ๊ายบาย